มาให้กำลังใจคุณปู่ให้คุณปู่หายไวๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ้าวเขาถ่ายเป็นก้อนแล้วใช่ไหมคะนี่ โอ้ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ ว้าว งามกินกล้วยด้วยน้องนาง อย่าแย่งคุณปู่นะลูก เออแย่งไม่ได้เหมือนแย่งพ่อจ๋านะ ให้ปู่กินด้วย นี่เก่ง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  อ่ะ โอ้ย แล้วกอดมือพ่อจ๋าไว้เลยนะคะ ให้ปู่เขากินด้วยลูก เออกินด้วยกัน รักๆคุณปู่ค่ะ อืมโอเค สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้พาลูกนางค่ะ มาเดินเล่นคนเดียวเลยนะคะ มาเที่ยวเล่นบริเวณข้างในศูนย์โคชศึกษาค่ะพี่ๆนะคะ วันนี้น้องนางมาคนเดียวกับสมุนทั้งสามนะคะ <laughs> อ่าพ่อจ๋าไม่ได้มาด้วยค่ะ อยากให้เขาหัดเดินคนเดียวด้วยนะคะ ก็ใส่เข็มขัดน้องช้างมาเช่นเดิมค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ลูกนางจะจักกะจี้ชุดนะคะ ก็เลยต้องใส่เข็มขัดไว้ไม่ให้เขาจักกะจี้ค่ะพี่ๆ นี่ก็พาเขามาถูเล่น เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน บริบทเปลี่ยน สถานที่นะคะ <laughs> อ่าถูเลยลูก เออ ไปพอยางพอยาง พอยางคะเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากกินอะไรอยากกินอะไรหนูอยากกินอะไรลูก ไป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  <laughs> เจ้าแรมโบ้ก็อยากมีส่วนร่วมเนาะ อันนี้มีลำไยหวานหวานค่ะ ติดกระเป๋ามาให้ลูกนางนะคะ อ้าวถูอีกเหรอ ถูไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้เขาเห็นมีอะไร สีสีอะตาอ้วนเออเขาเลยจอดปะเราไปกันเถอะ อ๋อกินหญ้ากลัวเขากินไอ้ ดอกไอ้ต้นสาระนะคะ อืม โอ้ ถูกใจถูกใจเลย อุ้ยต้นมีหนามด้วยนะตาอ้วนระวังโดนลูก ปะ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  นี่บรรยากาศยาม เย็นๆค่ะพี่ๆนี่ ไปเลย เดินเที่ยวกันค่ะ ไปกันเลย ไปจ้า เอา จะถึงสักทีไหมเนี่ย จะได้เที่ยวสักทีไหมเนาะ <laughs> ไปเลย ไอตรงขูดๆในตัวน้องเนี่ยน้องถูต้นไม้มาเมื่อกี้นะคะ พี่ๆอ่า โอ้ย เดินชนอะไรอ๋อขวดน้ำขวดน้ำ ไปเลย โอ้หญ้าตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ด้วยความที่หญ้าเนี่ยโดนฝนด้วยนะคะ ก็เลย เขียวชอุ่มรุ่มรื่นเลยค่ะพี่ๆ ให้ถ้าลูกนางมากับพ่อจ๋านี่คงจะถูกใจมากเลยนะคะ แต่ช่วงนี้อยากให้เขาเอ่อ เดินเที่ยวด้วยตัวเองบ้างค่ะพี่ๆ มาเขาตัวคนเดียวบ้างนะคะ
ใจเออนอนคืนเลยห้าสิบ
อืม จะได้แบบว่าคุ้นชินค่ะพี่ๆ ไป พอดีน้องสงสัยเจ้าแรมโบ้นะคะ จะวิ่งไปชนเขาอย่างเดียว เอ้า ไม่อยากไปแล้วพ่อจ๋ามันเหนื่อยจริงๆเลยเดินเนี่ย โอ้ย <laughs> วิถีเด็กอ้วนจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะพี่ๆ ไม่ไหวจริงๆแล้วพ่อจ๋า <laughs> ไปเลยไปเลย ระวังระวังโดนนะ ระวังโดนน้องนิก อ่า ไปไปไป เราไปกันเถอะ เราไปกันเถอะ ไปลูกไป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  เราไปเดินเที่ยวกันค่ะ อยากถูต้นตีนเป็ดหรือเปล่า นี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ไปกันเลย <laughs> ใช่ค่ะจะไปเตะเจ้าแลมโบ้นะ <laughs> เนาะ น้องนะลูก น้องเด้อทุจ้าด้วยลูกทุจ้าขอพรค่ะ ทุจ้าบริเวณเอ่อ ช้างสามเสียนนะคะ ขอพรให้ลูกนางกับพ่อจ๋านะคะ ครอบครัวสุขภาพแข็งแรงค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี น้องมินนี่นะคะ มีแต่ความสุขเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ นี่น่ารักโชว์ด้วย <laughs> ไป ไปค่ะ น้องนางจะกินกล้วยข้างบนไม่ได้นะแต่อ้วนระวังน้องขึ้นไปกินนะ
ล่างเลยล่างเลย
ระวังน้องแอบขึ้นไปกิน <laughs> ตอนนี้ก็ขออนุญาตกินหญ้าตรงนี้ก่อนแล้วกันค่ะ ทำความสะอาดนะคะ <laughs> แลมโบ้ลูกอย่าเห่าพี่ตาแป๋วเขาตกกระจาย อย่าเห่าพี่อย่าเห่าพี่
ว่า
โอ้ยเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศดี
ว่ายังหุ่นแกนนกมีความว่าเนาะ
ดีนะคะ อ่า ไปกันเลย ไปจะแวบหาปู่ไหมล่ะ โอ้ยน้องนาง ถูกใจย่าเหลือเกินไปตรงไหนก็จอดกินตลอดนะคะ วิถีเด็กอ้วน จะผอมกับเขาสักทีไหมเนาะ กินเก่งมากเลยนะคะ จอดกินตลอดเส้นทาง อ้าว หลังจากสงบศึกกับเจ้าแรมโบ้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กินต่อค่ะ <laughs> เจ้าแรมโบ้นางจะชอบวิ่งอยากมาหยอกกับพี่ตาแป๋วนะคะ ด้วยความที่พี่ตาแป๋วเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยถูกกันกับเจ้าแรมโบ้เท่าไหร่นะคะ ก็เลย จะทำให้มีเรื่องชกต่อยกันเป็น เรื่องที่เรื่อยๆนะคะ ไปเหอะตาอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะจำเดี๋ยวเขาจะชกกัน ไปเถอะไปเถอะไปไป ไปเลย จมูกก็ขาวตัวก็ขาวค่ะ ถูเนื้อถูตัวค่ะพี่ๆถูกใจเหลือเกินนะคะ ไปลูกไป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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปข้างในไหม
ฮะ
ไปข้างในไหม
ไปข้างในก่อนใช่ไหมคะ อ๋อไปข้างในก่อนโอเคไป เดินเที่ยวค่ะ ไปเลย น้องนางจะได้คุ้นชินด้วยนะคะ คุ้นชินกับเอ่อ ทุกอย่างเลยอะค่ะพี่ๆนะคะ <laughs> ทั้งคนทั้งน้องตูบนะคะ ทั้งช้างด้วยกันแต่ว่านี่คือมันเป็นช่วงฝนเพิ่งหยุดนะคะ ก็เลยจะยังไม่ค่อยมีน้องช้างเข้ามาเดินเท่าไหร่นะคะ นี่ก็อยู่บ้านนะหน้าบ้านปู่ทองใบค่ะ เอาอะไรลูก ไปทางไหน <laughs> ระวังเขาวิ่งไปไล่เจ้าแลมโบ้นะ เดินเที่ยวเล่นดีกว่าค่ะ <laughs> ไปเลย น้องตาแป๋วไม่ค่อยได้มาทางนี้คนเดียวเลยนะคะ พี่ๆ ส่วนมากจะมาแต่กับพ่อจ๋านะคะ วันนี้มาคนเดียวเลยจ้า โตเป็นสาวแล้วก็ต้องหัดเดินคนเดียวบ้างนะคะ ในอนาคตต่อไปน้องได้ออกงานน้องก็ต้องเดินเที่ยวน้องก็ต้อง เอ่อ แบบว่าทำงานคนเดียวอะค่ะ พี่ๆ เผื่อเวลาได้ไปงานช้างอย่างนี้เนาะ จะพ่วงพ่อลูกก็ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ต้องหัดกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกให้เขาคุ้นชินเวลาออกงาน เจอเพื่อนๆเขาอยู่คนเดียวเขาจะได้อยู่ได้นะคะ ไม่อยากให้เขาพึ่งพ่อจ๋าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าชีวิตเขาก็ต้อง เอ่อ เจอเพื่อนพี่น้องอีกเยอะนะคะ อ่า เลี้ยวเลี้ยวก่อน <laughs> ไปเลย อ๋อ แวะหาปู่ก่อนเหรอคะ แวะหาปู่ทองใบก่อนค่ะ ไปจ้า ทุจ้า ทุจ้าใหม่ ทุจ้าใหม่ ทุจ้าสวยๆ ทุจ้าค่ะ โอ้ยเนาะ <laughs> เอ้ย สวัสดีคุณปู่ทองใบนะคะ วันนี้พาน้องตาแป๋วมาให้กำลังใจคุณปู่ทองใบค่ะพี่ๆ คุณปู่มีอาการถ่ายท้องเมื่อวานนะคะ ก็วันนี้พาลูกนางมาให้กำลังใจคุณปู่ค่ะ <laughs> จะปีน จะปีนเขาเขาเคยปีนไอ้รั้วขึ้นไงแต่อ้วนทีนี้ก็จะจำว่า เอ่อรั้วเนี่ยอาจจะปีนได้นะคะ ตอนนี้คุณปู่ยังมีอาการถ่ายท้องอยู่ก็เลยยังไม่กล้าพาเข้าไปใกล้ เพราะว่าบางทีอาจจะติดกันได้นะคะ พี่ๆให้คุณปู่หายแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ เราจะได้ให้เด็กๆเขาอยู่ใกล้กันนะคะ อ่า ต้องให้เขาแบบว่าหายแบบหายเลยนะคะ อ่า เออ คุณปู่ได้ดมหลานด้วยน้องนาง อย่าจับแรงนะลูก ไม่ใช่พ่อจ๋านะนั่น คุณปู่ค่ะ คุณปู่ อ๋อ คุณปู่ก็น่ารักกับน้องตาแป๋วมากเลยนะคะ น้องตาแป๋วมาหาคุณปู่ สองสามครั้งได้แล้วค่ะพี่ๆนะคะ อันนี้ก็มาให้กำลังใจคุณปู่ให้คุณปู่หายไวๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ้าวเขาถ่ายเป็นก้อนแล้วใช่ไหมคะนี่ โอ้ ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ ว้าว งามกินกล้วยด้วยน้องนาง อย่าแย่งคุณปู่นะลูก เออแย่งไม่ได้เหมือนแย่งพ่อจ๋านะ ให้ปู่กินด้วย นี่เก่ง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  โอ้ย แล้วกอดมือพ่อจ๋าไว้เลยนะคะ ให้ปู่เขากินด้วยลูก เออ กินด้วยกัน รักรักคุณปู่ค่ะ อืม โอเค คุณปู่ก็น่ารักกับน้องตาแป๋วมากเลยนะคะ ทางนี้ทางนั้นก็ต้องระวังกันหน่อยค่ะ เพราะว่าน้องตาแป๋วเนี่ยยังไม่คุ้นชินกับคุณปู่มาก แล้วก็คุณปู่ก็ยังไม่คุ้นชินกับน้องตาแป๋วนะคะ แล้วตอนนี้พอดีควานเสือเขาไปตัดหญ้าด้วยค่ะ เพราะควานคุณปู่เขาไม่อยู่นะคะ เราก็ต้อง safety ลูกนางด้วยเนาะพี่ๆค่ะ อ่า อ่า โอ้โห ถูกใจมากเลยมาเที่ยวเล่นบ้านคุณปู่ค่ะ สะอาดสะอ้านมากเลย อันนี้ก็มาอัปเดตอาการคุณปู่นะคะ ดีขึ้นมาก ตอนนี้ถ่ายก็เป็นก้อนแล้วค่ะพี่ๆ ก็ให้กำลังใจคุณปู่กันต่อไปเนาะพี่ๆค่ะ โอเคค่ะ
ก่อนเข้ามาแล้วหรือใครนั่น
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ